เกร็ดความรู้ แรนดี้เปลี่ยนมือของเขาเป็นแปรงขัดห้องน้ำรูป พี เอ็น จี เนื่องจากความสัมพันธ์ของพวกเขาไม่เท่าเทียมกัน เขาเป็นคนแรกที่ถูกดัดแปลงร่วมกับจอร์จที่ถูกดัดแปลง ซึ่งอิงจากทูนี่ที่เล่นได้ ซึ่งก็คือโทนี่ แรนดี้ทำให้พวก Altered อาหาร วันหนึ่งเขาพยายามแย่งถั่วกระป๋องแต่แรนดี้จับเขาได้และต่อยตาข้างหนึ่งของเขาอย่างรุนแรง และฉีกมือของเขาซึ่งอธิบายได้ว่าทำไมเขาถึงขมวดคิ้ว เขาไม่ชอบหรือเกลียดแรนดี้ ในขณะนี้โทนี่ที่ถูกดัดแปลงและมาโก้ที่ถูกดัดแปลงเป็นสองคนเดียวที่มีตาสีขาว ในขณะที่จอร์จที่ถูกดัดแปลงและแรนดี้ที่ถูกดัดแปลงมีตาสีแดง และเอ็กบิต่อที่ถูกดัดแปลงมีตาสีดำ ลินดามีตาสีเขียวและด็อกเตอร์ปิกัสโซที่ถูกดัดแปลงมีตาสีแดง เขาเคลื่อนที่ผ่านพื้นได้เร็วขึ้นเรื่อยๆส่งผลให้ในที่สุดเขาก็เร็วกว่าคุณ ในเวอร์ชัน ศูนย์จุดศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง เขาจะพุ่งเข้าหาคุณเมื่อเข้าใกล้คุณ ทำให้เกมซับซ้อนมากขึ้น ทูนี่ส่วนใหญ่สามารถเดินแซงเขาได้นอกชั้นสุดท้ายหรือเมื่อเขาพุ่งหรือพุ่งเข้าหาทูนี่ แม้ว่าจะจัดการได้ค่อนข้างง่าย แต่ Altered ตัวนี้ก็ยากที่จะหยุดคุณได้เช่นเดียวกับ Altered ทั่วไปตัวอื่นๆ เขาเป็นหนึ่งใน Altered ที่ถูกเกลียดมากที่สุดในเกมเช่นเดียวกับ Altered ทั่วไปทั้งหมดโดยหลักแล้วเป็นเพราะพวกมันน่ารำคาญเมื่อต้องจัดการเมื่อพวกมันควรจะเป็น Altered ที่เรียบง่ายที่สุด การออกแบบของมันดูคล้ายกับของ Twisted Cosmo เล็กน้อยอย่างไรก็ตามมีความแตกต่างบางอย่างระหว่างการออกแบบของพวกมัน